พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายกจังหวัดละ 2,500 ชุดโดยมีนายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนายชานนท์วาสิกสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมทั้งนายอำเภอผู้แทนราษฎรที่ประสบภัยหนาวรับมอบสิ่งของพระราชทานและมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจณอาคารรวงผึ้ง อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 12 ตำบลแก่งดินสอจำนวน 5 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ จังหวัดปราจีนบุรีได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะในพื้นที่ราบเชิงเขาในแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นมาส่งผลทำให้ผู้สูงอายุผู้มีฐานะยากจนเด็กผู้ทุพพลภาพได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวสำหรับในปี 2568 มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 24,262 ชิ้น